สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สิพามาลาบนกตูมเด้อ มื้อนี้ก็หมานคัก ได้นกตูมมาแต่นาพุ้นละ เฮามาทำการกันเลยครับ บักสองเซานี่ขาดบ่ได้เด้อครับ เพื่อเพิ่มความแซ่บ อันดับแรกก็ทุบๆๆๆ มันก่อนนะ มันจั่งฟักง่ายเนาะ ก็เบิ่งกันไปนี่แหละ โอ้ ชูรสจักสองช้อนก็พอแล้วล่ะ บักพริกหมดห้าขวาเอ้ย เอามาคั่วข้าวคั่วใหม่ๆ หอมๆ บักพริกใหม่หอมๆ นี่ เล่นกันเลยนี่ เอาน้ำปลาจักหน่อย บักนาวนี่ก็เอาสองเปียงก็พอแล้วล่ะ เพิ่มความแซ่บความนัว เอา ยองผักลงไป หอม ขาดบ่ได้คือบักสองเซานี่ล่ะ เรียกว่ามาเด้อ กินนำกัน นกตูมนกอีลุ่มนั่นล่ะ นี่ขาดบ่ได้ ก่อนสิกินคำใดต้องปิ๊กก่อน ปิ๊กไปปิ๊กมาก็สิบ่ได้กินดอก เมา <laughs> ครับ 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 มาเลยครับ